สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ พี่น้องชื่นชมยินดีในการพบพระเจ้าใช่ไหมคะ
เอเมน
เรายินดีทุกครั้งที่เราได้เจอกันนะคะ และก็ยินดีมากยิ่งกว่าถ้าเราได้เจอในพระนิเวศของพระเจ้า ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าวาเลนไทน์ที่ผ่านมาพี่น้องจะได้อิ่มอุ่นในความรักกันนะคะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการส่งต่อความรักที่ มาถึงพวกเราที่เราได้รู้จักพระเจ้ากัน วันนี้นะคะพี่น้อง จะมาเริ่มต้นด้วยคำถามนะคะพี่น้อง ว่า พี่น้องเคยอยู่ในสถานการณ์ความเชื่อที่โดนคุกคามบ้างไหมคะจนบางครั้งก็ แสดงออกมาเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดในบางสิ่งหรือไม่ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมารู้จักกับชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่แม้ว่าตอนนั้นพระเจ้าจะลงโทษความบาปอย่างรวดเร็วคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ใส่ใจแล้วก็ยังคงทำบาปต่อไปนะพี่น้อง แต่ก็มีบางคนบางกลุ่มที่พยายามติดตามพระเจ้าชายคนนั้นก็คืออับราฮัมซึ่งเป็นบุตรของเทรานะคะซึ่งจะย้อนชีวิตของอับราฮัมให้พี่น้องได้ฟังนิดนึงนะคะตอนนั้นเขาได้ติดตามบิดาของเขาออกจากเมืองเออร์ของชาวเคเดียเพื่อไปคานาอัน แต่เมื่อมาถึงฮารานก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นจนผู้เป็นบิดาเสียชีวิตนะคะแล้วก็พระเจ้าก็เริ่มเรียกเขาพี่น้อง อย่างในปฐมกาลบทที่12ข้อ1ถึง2พระยาเวห์ตรัสแก่อับราฮัมว่าให้เจ้าออกไปยังดินแดนของเจ้าออกไปจากญาติพี่น้องจากบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่พระเจ้าได้สำแดงให้แก่เขานะคะพี่น้อง เพื่อที่เขาจะได้ พระเจ้าจะอวยพรเขาให้เขาเป็นชนชาติใหญ่ แล้วก็จะมีชื่อเสียงใหญ่โตแล้วก็เขาจะเป็นพรนะคะอับราฮัมก็เป็นไงคะ เขาก็ออกเดินทางไปตามที่พระเจ้าทรงบัญชาเขาเดินทางออกจากเมืองฮารานตอนอายุ75ปีพร้อมกับซารายแล้วก็ผู้เป็นภรรยาและก็โลทผู้เป็นหลานชายนะคะพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย แล้วก็บริวารมากมายของเขาด้วยเขาได้เดินทาง มาอยู่ที่เมืองฮารานแล้วก็ออกเดินทางออกไปจนถึงเมืองคานาอันซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีชาวคานาอันอาศัยอยู่ก่อนแล้วพระเจ้าก็ทรงปรากฏแก่อับราฮัมและก็ทรงสัญญาว่าจะมอบแผ่นดินคานาอันแก่เชื้อสายของอับราฮัมดังใน ปฐมกาลบทที่12ข้อ7นะคะพี่น้อง ซึ่งพระเจ้าก็ทรงปรากฏแก่อับราฮัมแล้วก็ตรัสแก่ เขาว่าดินแดนนั้นนะพระเจ้าจะยกให้เชื้อสายของเขาที่นั่นอับราฮัมก็เลยสร้างแท่นบูชา แก่ พระเจ้านะคะพี่น้องครั้งนี้พระเจ้าปรากฏแก่อับราฮัมว่า จะยกแผ่นดินให้แก่เขาอับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาถวายพระเจ้าที่นั่นอีก ซึ่งแท่นบูชาที่อับราฮัม สร้างขึ้นไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ถวายเครื่องบูชาเท่านั้นแต่ก็เป็นสัญลักษณ์ความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยเหตุผลก็คือเพื่อการนมัสการเพื่อย้ำเตือนถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงอำนวยเขาและเป็นการระลึกถึงการเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยอับราฮัมก็สร้างแท่นบูชาขึ้นมาเสมอที่เขาไปทุกที่ที่เขาไปนะคะพี่น้อง ก็เดินทางออกไปเรื่อยเลยพี่น้องเดินทางออกไปยังเนินเขา ด้านแถบเนเกฟนะคะเดินทางไปทางตะวันออกของเมืองเบนเอลแล้วก็ตั้งเต็นท์ขึ้นณตอนนั้นก็มีเบนเอลอยู่ทางทิศตะวันตกเมืองไออยู่ทางทิศตะวันออกแล้วก็ก่อแท่นบูชาขึ้นที่นั่นอีกแล้วก็เดินทางเรื่อยไปจนไปยังถึงเนเกฟนะคะพี่น้องระหว่างนั้นนะพี่น้อง เขาก็ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์อย่างหนึ่งนั่นก็คือการกันดารอาหารที่รุนแรงมากเป็นวิกฤตการณ์แห่งความอยู่รอดของเขาไม่มีอาหารไม่มีน้ำที่จะให้แก่สัตว์เลี้ยงของเขาที่เขามีอยู่มากมายพี่น้องเขาต้อง เผชิญอยู่ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่เขาไม่สามารถจะควบคุมได้และก็ ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้โดยกำลังและก็ความพยายามของตัวเขาเองเขาเลือกที่จะเผชิญอยู่กับกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติและก็หลุดพ้นออกจากเหตุการณ์นี้ โดยหนีไปอยู่ที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งและที่แห่งนี้นี่เองพี่น้องที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเจอกับบททดสอบความเชื่ออย่างหนักการตอบสนองของอับราฮัมผู้ที่เดินตามพระวจนะคำของพระเจ้าผู้ที่เดินติดตามพระเจ้า ในกระบวนการจัดการกับวิกฤตที่คุกคามชีวิตของความเชื่อของเขานะคะ ดังใน ดังในปฐมกาลบทที่ 12 ข้อ 11 ถึง 13 นะคะ เมื่อใกล้จะเข้าอียิปต์อับราฮัมก็พูดกับนางซาราภรรยาของท่านว่า นี่แหละฉันรู้ว่าเธอเป็นหญิงรูปงามเมื่อคนอียิปต์เห็นเธอพวกเขาจะว่าหญิงคนนี้เป็นภรรยาของเขาแล้วก็จะฆ่าเขาเสียแต่จะไว้ชีวิตของเธอขอให้บอกว่าเธอเป็นน้องสาวของฉันเพื่อเขาจะได้ทำดีต่อเธอ ทำดีต่อฉันเพราะเธอและฉันจะได้รอดชีวิตเพราะเธอนะคะ เราจะเห็นว่า เมื่ออับราฮัมเดินทางเข้าอียิปต์ด้วยความก ลัวที่จะโดนชาวอียิปต์ฆ่าเขาจึงขอให้ซารายพูดความจริงเพียงครึ่งหนึ่งว่า เธอเนี่ยเป็นน้องสาวของเขาแม้ว่าเธอจะเป็นน้องสาวต่างมารดาของเขาก็จริงแต่ก็เป็นภรรยาของเขาด้วยอับราฮัมเนี่ยจงใจหลอกชาวอียิปต์พี่น้องเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าชาวอียิปต์รู้ความจริง เขาก็จะฆ่าอับราฮัมแล้วก็ชิงตัวซารายไป เธอเองก็คงเป็นอีกคนหนึ่งที่ อยู่ในฮาเร็มที่เป็นที่โปรดปรานของฟาโรห์นะคะเพราะว่าเธอทั้งสวยทั้งร่ำรวยแล้วก็สามารถเป็นนักการทูตที่ดีได้ในฐานะที่เขาเป็นพี่ชายเนี่ย ซาราย อับราฮัมก็จะซารายก็จะทำให้อับราฮัมเนี่ยได้ตำแหน่งที่มีเกียรติแต่ในทางฐานะของการเป็นสามีเนี่ยชีวิตของเขาก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะว่าซารายจะเข้าฮาเร็มของฟาโรห์ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อว่าอับราฮัมตายเท่านั้นพี่น้องหลังจากนั้น ซารายก็ถูกนำตัวไปยังพระราชวังของฟาโรห์ฟาโรห์ก็ปฏิบัติอย่างดีกับอับราฮัมนะคะเพราะว่าเห็นแก่ซารายประทานแพะแกะวัวลาตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ข้าทาสบริวารมากมายให้แก่อับราฮัมนะคะพี่น้องกลายเป็นว่าอับราฮัมก็ร่ำรวยเพิ่มเติมเข้าไปอีก พี่น้องคะจากเหตุการณ์นี้จากเหตุการณ์การโกหกของอับราฮัมเนี่ยเราจะได้เห็นความผิดพลาดของอับราฮัมจากวิกฤตที่คุกคามรอบตัวเขาและเราจะได้เห็นความบกพร่องของผู้เชื่อผู้ที่เดินติดตามพระเจ้าและยังได้เห็นว่า ทำไมคนที่ผิดศีลธรรมร่ำรวยทั้งที่ทำบาปทำผิดจริงๆทำผิดควรได้รับโทษใช่ไหมคะแต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าพระคุณพระเจ้าจากความผิดพลาดของการโดนคุกคาม ทางความเชื่อของอับราฮัมเนี่ยผ่านทางคำเทศนา เมื่อความเชื่อถูกคุกคามนะคะพี่น้องให้เรามาอธิษฐานด้วยกันค่ะเอเมนข้าแต่พระบิดาเจ้าเช้าวันนี้ขอพระเจ้าโปรดอยู่ด้วยกับเราในถ้อยคำของพระองค์ในพระวจนะคำของพระองค์ที่จะส่งมาถึงเราขอพระเจ้าเปิดปัญญา ความเข้าใจให้กับเราด้วยที่เราจะเข้าใจในพระปัญญาของพระองค์และเรียนรู้พระถ้อยคำของพระองค์นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้เกิดผลร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็ฟ้าและดินจะล่วงโรยไปแต่บรรดาถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่สูญหายไปเลย เราขอมอบเวลานี้ไว้ในพระของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน พี่น้องคะในความผิดพลาดของอับราฮัมที่เกิดขึ้นท่ามกลางความเชื่อที่โดนคุกคามเนี่ยได้สำแดงออกมาให้เราได้เห็นถึงความอ่อนแอของเขาอย่างไรบ้างเรามาดูในข้อที่1ด้วยกันนะคะ ความล้มเหลวของอับราฮัมที่เขาโดนนะคะสิ่งแรกก็คือ เขาอ่อนแอทางความเชื่อพี่น้องอับราฮัมโกหก ชาวอียิปต์เพื่อเอาตัวเองรอดใช่ไหมคะซึ่งแม้ว่าในคำโกหกนั้นนะจะมีความจริงอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วผลของ การโกหกปัญหาก็พอกพูนขึ้น อับราฮัมไม่ได้มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้าเขาตอบสนองตามกำลังความสามารถของตนเองตามความคิดของตนเองและพึ่งพาตนเองแทนการเชื่อฟังเขาไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่รอคอยพระเจ้าได้ซ้ำความเชื่อของเขาณตอนนั้นเป็นไงเริ่มสั่นคลอนเมื่อเขาเจอวิกฤตการณ์ที่กดดันชีวิตของเขาความขาดกลัวความขี้ขลาด นำหน้าเขาแทนพระเจ้าทั้งที่ก่อนหน้านี้พี่น้อง ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เมื่อได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าเขาก็ตอบสนองด้วยการสร้างแท่นบูชาในทุกที่ที่เขาไปใช่ไหมคะเพื่อย้ำเตือนพระสัญญาของพระเจ้า แต่ณตอนนั้นแท่นบูชาที่เคยเป็นที่ย้ำเตือน เขาในสัญญาของพระเจ้าเนี่ยกลับหายไปจากหัวใจของเขาความเชื่อของเขาอ่อนแอลงเมื่อเจอบททดสอบที่กดดันตึงเครียดเวลาแห่งการทดสอบมาถึงอับราฮัมแล้วไม่ใช่เวลาที่มีมากมายนะคะแต่เป็นเวลาที่เป็นความต้องการเป็นช่วงแห่งความอดอยากอับราฮัมต้องเผชิญกับทางเลือกว่าเขาจะเดินในดินแดนของพระเจ้า จะวางใจพระเจ้าหรือเขาจะออกจากแผ่นดินนั้นโดยการวางใจมนุษย์โดยเฉพาะ พวกอียิปต์ที่จะเป็นผู้จัดหาให้นะคะแล้วก็ในความอ่อนแอที่สองก็คือ เขาอ่อนแอในพฤติกรรมเราจะเห็นความขี้ขลาดเห็นแก่ตัวของเขาใช่ไหมคะเป็นที่ตั้งส่งมอบความทุกข์ให้กับซาราโดยไม่คำนึงถึงจิตใจของเขาแล้วก็ความรู้สึกของซาราเลย ในปฐมกาลบทที่12ข้อ13ก็ขอให้เขาก็ขอให้เธอบอกกับชาวอียิปต์ว่า เขาเนี่ยเธอเนี่ยเป็นน้องใช่ไหมคะ เป็นน้องสาวเพื่อที่เขาจะได้ทำดีต่อเธอ แล้วก็เขาจะอับราฮัมก็จะได้มีชีวิตรอดเพราะเธอในขณะที่ตอนนั้นอับราฮัมเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้หวาดกลัวกลัวตายกลัวโดนฆ่าแต่ก็แฝงไปด้วยความเห็นแก่ตัวแสวงหาผลประโยชน์จากเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยโดยไม่คำนึงถึงคนรอบข้างว่า จะเป็นยังไงขอตัวเองรอดไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนั้นไม่พอฉันต้องได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นด้วยโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาว่าจะทำยังไงจะแก้ปัญหาตรงหน้ายังไงขอแค่มีชีวิตรอดแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ตรงหน้าไว้ก่อนขายภรรยาตนเองให้กับฟาโรห์เพื่อรับผลประโยชน์จากความสวยของเธอนะคะ เพราะว่าถ้าฟาโรห์โปรดปรานน้องตัวเองก็จะได้เป็นที่โปรดปรานของเขาด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เราก็จะได้เห็นความอ่อนแอ ของเขาต่อในข้อที่3นะคะอ่อนแอต่อการรักษาซึ่งความรัก สุดท้ายแล้วนะคะ แม้แต่ภรรยาฟาโรห์ก็สามารถอับราฮัมก็สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้โลกของอับราฮัมก็คือการเห็นแก่ตัวเขา มารถขอให้ภรรยาของเขาโกหกโดยเริ่มต้นด้วยนะชมเชยก่อนนะคะพี่น้องแต่ก็ไม่ได้ปกป้องภรรยาของตนเองแสดงความรักออกมาแบบเห็นแก่ตัวกลัวตายแสดงความอ่อนแอของตัวเขาออกมาว่าเมื่อถึงเวลาจวนตัวแม้แต่ความรักรอบตัวของเขาเขาก็สามารถสละได้ พี่น้องคะในขณะนั้นเนี่ยเมื่ออับราฮัมเผชิญกับความตึงเครียดและความหวาดกลัวและตอบสนองความกลัวออกมาจนยอมโกหกปกปิดความจริงโกหกทุกคนที่อยู่ในอียิปต์เอาตัวเองรอดจากความกลัวโดนฆ่า แสวงหา ผลประโยชน์รอบตัว จากสิ่งที่ตัวเองโกหกแล้วก็ไม่มั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้านะคะไม่รอคอยพระเจ้าแสวงหาผลประโยชน์นั้นให้กับตัวเอง เห็นไหมกลัวตายขายเมียและพระคุณพระเจ้าจะมาถึงอับราฮัมผ่านความเชื่อที่โดนคุกคามนั้นได้อย่างไรพี่น้องเราจะได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าทำกับเขา3เหตุการณ์นะคะ ผ่านเหตุการณ์นี้ก็คือว่าประการที่1พระเจ้าช่วยกู้ความเชื่อของเขา เมื่อเราอ่อนแอนะพี่น้องเมื่อเราอ่อนแอการกันดารอาหารคุกคามความเชื่อของเขาเขาไม่มั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าไม่รอคอยพระเจ้ามองสถานการณ์ตรงหน้า ยอมให้สถานการณ์พาไปตัดสินใจที่จะเดินทางเข้าสู่ดินแดนอียิปต์เมื่อมาถึงก็จงใจบอกให้ซารายบอกทุกคนว่าเป็นน้องสาวของเขาเพราะว่ากลัวโดนฆ่าใช่ไหม อาจจะมีความจริงอยู่บ้างว่าเป็นน้องสาวแต่สุดท้ายแล้ว มันก็แค่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง แต่สุดท้ายผลของการโกหกก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เมื่ออับราฮัมโกหกปัญหาก็พอกพูนขึ้นแม้พระเจ้าทรงสัญญาว่าจะปกป้องอับราฮัมแต่ณตอนนั้นเขาไม่ได้คิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าแล้วจงใจเอาตัวรอดด้วยการโกหกแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์จากตรงนั้นด้วยเขาพยายามหลุดออกจากสถานการณ์ตรงนั้น ด้วยอุบายของตน แต่พระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนแล้วว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ความสำเร็จของพระเจ้าจะต้องผ่านซารายเท่านั้นอับราฮัมก็คงคิดว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าซารายเป็นหมันใช่ไหมคะ ในปฐมกาลบทที่12ข้อ17พระยาเวห์ก็ทรงให้เกิดภัยพิบัติมากมายและแดงต่างๆแก่ฟาโรห์ เพราะว่า เรื่องเกี่ยวกับนางซารายภรรยาของอับราฮัมนะคะตัวเขาไม่มั่นใจในความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า แต่เพื่อทุกอย่างบรรลุผลพระเจ้าก็เข้ามาช่วยซาราย ที่ตกอยู่ในสถานการณ์เนื่องจากความผิดพลาดของอับราฮัมให้รอดออกมาได้ด้วยการทำให้เกิดภัยพิบัติ แก่บ้านเมืองของฟาโรห์ด้วยพระองค์เองนะคะไม่พอแค่นั้นพระเจ้าก็ยังคงรักษาความเชื่อ ให้กับอับราฮัมผู้อ่อนแอทางความเชื่อพระองค์อยู่กับเขาทุกสถานการณ์ที่โดนคุกคามอยู่กับเขาในความเชื่อที่เริ่มสั่นคลอนพระอง ค์ยังคงให้เขาเชื่อมั่นในพระองค์โดยการ เชื่อมั่นในการปกป้องของพระองค์โดยการนำเขาออกมาจากสถานการณ์ตรงหน้าตอนนั้นให้อับราฮัมได้เห็นถึงความดีของพระองค์นะพี่น้องตัวเราเองก็เหมือนกันเราอาจจะเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่โดนคุกคามความเชื่อเช่นกันไม่ว่าจะเป็นวิกฤตของเศรษฐกิจวิกฤตในชีวิตวิกฤตการด้านชื่อเสียงในเวลาที่เราเผชิญกับวิกฤตนั้น เราเองก็อาจจะเป็นคนที่พยายามหนีรอดด้วยการกระทำที่ผิดจริยธรรมเหมือนกับอับราฮัมได้ซึ่งเราเองก็ต้องคอยพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะเกิดผลหรือเกิดทุกข์กับคนอื่นหรือไม่นะคะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับพระเจ้าแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธาของพระเจ้าก็จะปรากฏของที่นั่นนะคะพี่น้องพระเจ้าย้ำเตือนเราอยู่เสมอนะคะพี่น้อง แล้วก็ในประการที่สอง พระเจ้าปกป้องคนของพระองค์และคนรอบข้าง ในปฐมกาลบทที่12ข้อ18ถึง19ฟาโรห์ก็เรียกอับราฮัมมาแล้วก็มาถามว่าอ้าวทำไมเจ้าถึงทำกับเราแบบนี้เล่าทำไมมาบอกเราว่า เธอเป็นน้องสาวของเจ้า เราก็รับนางมาเป็นภรรยานี่แน่ภรรยาของเจ้าจงรับและออกไป เจ้าเมืองเรียกมาถาม ว่าทำไมต้องโกหก แล้วก็ส่งคืนอับราฮัมให้ซึ่งในตอนนั้นนะคะพี่น้องในความเป็นถึงเจ้าเมืองเป็นถึงคนใหญ่คนโตหากว่าโดนโกหกแบบนี้พี่น้องคิดว่า จะเป็นยังไงนะไม่รอดแน่นอนจะต้องโดนลงโทษใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เจ้าเมืองทำณตอนนั้นก็คือเรียกมาถามว่าทำไมทำแบบนี้แล้วก็ส่งคืนเขาไป อับราฮัมได้รับคำตำหนิจากฟาโรห์ก็คงจะรู้สึกเสียหน้าบ้างนะพี่น้องที่แล้วก็รู้สึกคงจะรู้สึกละอายใจบ้างที่เห็นแก่ตัวของตัวเอง อับราฮัมผู้ที่โดนสถานการณ์ความเชื่อคุกคามสั่นคลอนถึงกับเอาชีวิตของซารายเข้าเสี่ยงเนี่ย โกหกเพื่อตัวเอง เอาตัวเองรอดไว้ก่อนแต่สำหรับพระเจ้าแล้วนะพระเจ้าก็ได้ทรงปกป้องซารายนำนางออกมาปกป้องนางไม่ให้เป็นมลทินแล้วก็ปกป้องฟาโรห์เองด้วยที่จะไม่ทำผิดต่อซารายนะคะพี่น้อง และพระเจ้าก็ยังปกป้องอับราฮัมด้วยเช่นกันที่ไม่ต้องโดนลงโทษจากการโกหกแล้วก็การแสวงหาผลประโยชน์ของเขา จากเหตุการณ์นี้นะคะ หากไม่ใช่พระเจ้าเป็นผู้ปกป้อง เราก็คงมองไม่เห็นทางรอดของอับราฮัมใช่ไหมคะแต่พระเจ้าสำแดงการปกป้องทั้งซารายอับราฮัมและก็ฟาโรห์ให้เราได้เห็นว่าแม้ในความผิดพลาดพระเจ้าก็ยังคงให้โอกาสที่จะไปต่อ แต่ไม่ใช่ว่าการทำตัวไม่ดีจะนับว่าไม่เป็นไรนะคะพี่น้องพระเจ้าทรงเรียกให้เราติดตามพระองค์ด้วยการเชื่อฟังและทรงช่วยเราทำได้ตามนั้นการที่พระองค์จะใช้เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราเป็นคนที่มีรูปแบบการประพฤติที่ดีติดต่อกันมายาวนานแต่ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าทรงทำงานผ่านเราอย่างที่เราเป็นและพระองค์ก็ และเราก็จะได้เห็นว่า ในความเชื่อ แม้จะมีความผิดพลาดแต่พระเจ้าก็ไม่เคยพลาดไปจากชีวิตของเรานะคะพี่น้อง และในประการที่3นะคะพี่น้อง พระเจ้าทรงรักษาพระสัญญาเพื่อให้เชื่ออย่างมั่นคงพี่น้องคะ เริ่มต้นด้วยการทรงเรียกของพระเจ้าใช่ไหมพี่น้องดังในปฐมกาลบทที่12ข้อ1ถึง2ที่พระเจ้าทรงย้ำว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ณวิกฤตการณ์ตอนนั้นพี่น้องอับราฮัมได้ตอบสนองผิดพลาดกลายเป็นคน ขี้ขลาด กลัวตายโกหกจนขายภรรยาไปใช่ไหมให้ตนเองให้ภรรยาตนเองเนี่ยไปอยู่กับฟาโรห์ซึ่งใน สถานการณ์ตอนนั้นคนที่ยอมแลกได้ขนาดนั้นหัวใจตอนนั้นจะเจ็บปวดหรือเปล่าบ้างนะพี่น้อง แล้วซารายพี่น้องโดนสามี ให้ไปบอกเขาว่าเป็นน้องสาวจนต้องไปอยู่ในฮาริมของฟาโรห์เนี่ย ไม่พอนะคะอาจจะต้องเป็นสนมของฟาโรห์ด้วยซ้ำสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคนหนึ่งกลัวจนต้องโกหกแต่ก็ยังแฝงไปด้วยความเห็นแก่ได้คนหนึ่งยอมเพื่อช่วยรักษาชีวิตในชีวิตเราถ้าเป็น แบบนั้นก็น่าจะลำบากใจที่สุดนะพี่น้องอับราฮัมตอบสนองผิดพลาดเพราะเห็นแก่ประโยชน์ตัวเองแต่พระคุณพระเจ้าก็ยังมาถึงอับราฮัมนะคะในปฐมกาลบทที่12ข้อ17พระเจ้าก็ทำให้เกิดภัยพิบัติร้ายแรงแก่ฟาโรห์ แล้วก็ เพื่อนำอับราฮัมและก็ซารายออกมาจากวิกฤตการณ์ตรงหน้าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่รักษาพระสัญญาของพระองค์และแผนการไปสู่ผู้เชื่อและลูกหลานของพระองค์นะพี่น้องด้วยการให้เกิดภัยพิบัติแก่ฟาโรห์และทรงพิพากษาคนเหล่านั้นที่ทำลายความชอบธรรมด้วยความต้องการของตน และทรงทอดพระเนตรเห็นว่าแผนการที่พระเจ้าจะให้อับราฮัมเป็นชนชาติใหญ่ณตอนนั้นเนี่ยถูกคุกคามพระเจ้าก็กระทำด้วยพระองค์เองช่วยอับราฮัมและก็ซารายออกมาจากฟาโรห์แม้ว่า ความเชื่อของอับราฮัมจะโดนคุกคามจนตอบสนองผิดพลาดนะพี่น้องแต่พระเจ้ากลับสำแดงความรักเปลี่ยนความผิดพลาดนั้นให้เป็นพรแล้วก็ยังคงอวยพรอับราฮัมให้เขาออกมาจาก อียิปต์ณตอนนั้นด้วยความร่ำรวยนะคะมีทั้งแกะ ทั้งโคทั้งลาตัวผู้ตัวเมียมากมาย แทนการได้รับสิ่งร้ายหรือการโดนลงโทษพระองค์ทรงสำแดงความสัตย์ซื่อของพระองค์เริ่มต้นพระองค์บอกอย่างไรพี่น้องพระองค์ก็ยังทรงรักษาพระสัญญานั้นไว้ต่อไปค่ะ ขอเชิญนักดนตรีค่ะ แต่พี่น้องคะ ไม่ใช่แค่อับราฮัมที่ตอบสนองผิดพลาดเมื่อความเชื่อโดนคุกคามนะคะจนอ่อนแอทางความเชื่อตัวเราเองก็เช่นกันพี่น้องเมื่อเจอสถานการณ์ที่ความเชื่อโดนคุกคาม เราอาจจะโกหกเพื่อตัวเองรอดซึ่งแม้ว่าในคำโกหกอาจจะมีความจริงอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วผลของการโกหกมันก็ทำให้ปัญหาพอกพูนขึ้นหรือบางครั้งการตอบสนองตามกำลังความสามารถของตนเองตามความคิดของตนเองเนี่ย และพึ่งพาตนเองแทนการเชื่อฟังพระเจ้ายุติธรรมเสมอพี่น้อง พระองค์จะช่วยกู้ความเชื่อ เมื่อเราอ่อนแอ คลี่คลายสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นให้กับเราพระองค์จะปกป้องคนของพระองค์และคนรอบข้างพระองค์สำแดงความรักความสัตย์ซื่อของพระองค์และเราจะรับรู้ได้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาพระสัญญาเพื่อให้เราได้เชื่ออย่างมั่นคงพี่น้องวันนี้ เราจะสำแดงความรักออกจากคนรอบข้างอย่างไรก็ขอให้คิดและก็ใคร่ครวญออกมาก่อนนะพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญขอแค่เราพึ่งพาไว้วางใจ เชื่อมั่นและก็มั่นใจในพระองค์เชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์นะพี่น้อง และยึดมั่นในเสมอนะคะดังสุภาษิตในบทที่3ข้อ5 ถึง 6ที่บอกว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองแต่จงรองรับรู้พระองค์ในทุกทางนะพี่น้อง นี่คือสิ่งสำคัญ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ค่ะ ให้เรามาลุกขึ้นแล้วก็อธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้อง เอเมนข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนให้เราได้รู้ว่า ชีวิตของเราที่เกิดความผิดพลาดนั้น พระเจ้าจะปกป้องเราอยู่เสมอ ในชีวิตที่เดินไปพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงเมตตาที่จะนำเราให้อยู่ในความเชื่อที่มั่นคงแม้เราจะเจอในสถานการณ์วิกฤตการณ์ที่ คุกคามชีวิตของเรา คุกคามความเชื่อของเราพระเจ้าค่ะแต่พระเจ้าจะปกป้องเรานำเราออกมาจากสถานการณ์นั้น ขอแค่หัวใจของเรานั้นจะยึดมั่นและมั่นคงอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะพี่น้อง ให้เรามีเพียงพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่จะดูแลชีวิตของเราเป็นผู้ที่จะประทานชีวิตใหม่ให้กับเราให้พระเจ้าให้พระโลหิตของพระเจ้าชำระความบาปของเราสิ่งใดที่เราทำผิดพลาดไปเริ่มต้นใหม่พี่น้อง พระเจ้าจะนำพาพระเจ้าจะกอบกู้เราออกมาจากสิ่งนั้นขอแค่หัวใจของเราเชื่อและมั่นคง กับพระองค์ ฮาเลลูยา
ชีวิตข้า ขอมีเพียงพระองค์ ทรง